สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลโดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาโชว์รถกันนะครับ ผมหรือเป็นงานทดลองขับนะครับ ผมที่ปตทนะครับ ผมปตททางออกไปอำเภอโพนทองนะครับ ผมวันนี้นะครับ ลูกค้าที่มาร่วมงานนะครับ ผมทดลองขับจะได้คูปองอเมซอนนะครับ ผมคนละหนึ่งแก้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จองในงานนะครับ ก็จะสามารถลุ้นรับทองคำอีกนะครับ ผมแล้วก็ได้ฟรีๆวันนี้นะครับ บัตรกำนัลน้ำมันนะครับ มูลค่า สองพัน บาทนะครับ ผมวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมีรถ สี่ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดสอง นะครับ ผมแล้วก็ มิว เอ็กซ์ นะครับ ผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ทดลองขับได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีคูปองไออเมซอนด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็โทรหาเซลล์โดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า แปด หนึ่ง นะครับ ผมโทรได้เลยนะครับ ผมแจกหนักจัดเต็มนะครับ ผมโดนใจทุกเจนนะครับ สวัสดีครับ